ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักแก่ Alvisoat My Tarot นะจ๊ะ เข้ามาสู่ในครึ่งเดือนแรกต้องบอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิป สิบสอง ราศีให้เนื่องจากว่าจิตใจตอนนั้นค่อนข้างที่จะเปราะบางแล้วก็มีเรื่องราวหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตอีกทั้งคือเกิดอุบัติเหตุ <laughs> มือคือมีปัญหาเรื่องของมือขวาเวลาแบบกำหรือเวลาจับไพ่อะไรเนี่ยมันปวดก็เลยไม่ได้แบบมาอัดคลิปให้นะคะก็เลยแบบพักไปช่วงหนึ่งพอมาช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละก็เลยเริ่มมาอัดคลิปให้ก็เลยอัดคลิปเป็นสี่ราศีธาตุให้แล้วกันในช่วง ให้ผลวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมแล้วกันเนาะการอ่านมันเป็นการอ่านโดยรวม general reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีวางที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้อัดคลิปให้เลยนะคะ รอบนี้ก็มาดูดวงกันได้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่าชาวธาตุลมทุกๆท่านนะคะมาอย่ามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่าเริ่มที่คนโสดสถานการณ์คนโสดในอดีตในเรื่องของความรักสถานการณ์ความรักในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ในอดีตที่ผ่านมามันขึ้นไพ่พลังงานของตัวห้าเหรียญ ไพ่พลังงานของตัว The Fool ไพ่พลังงานของตัวเก้าเหรียญไพ่พลังงานของตัว The World ไพ่พลังงานของตัวหกถ้วย ไพ่พลังงานของตัวสี่ถ้วยไพ่พลังงานของตัว อัศวินถือถ้วย ราชาถือไม้เท้า และก็ไพ่พลังงานสิบถ้วยเรามองว่าเหตุการณ์ของคนธาตุลมชาวมิถุนตุลกุมเนี่ยเหตุการณ์ความรักในอดีตของคนโสดเรามองว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างจะแบบ คาดหวังกับเรื่องของการงานเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงนี้ซะส่วนใหญ่คุณเป็นพลังงานของเก้าเหรียญที่อยู่ด้วยตัวเองได้ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์มีคนเข้ามาหาคุณแต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่คลิกมันยังไม่ใช่ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่เลือกเยอะชาวราศีธาตุลมทั้งหลายนะคะลัคนาธาตุลมทั้งหลายเนี่ยช่วงนี้เลือกเยอะ เหตุการณ์ความรักของคุณเนี่ย มันมาในรูปแบบของการที่เรียกได้ว่ามีคนเข้ามาแต่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใคร คุณค่อนข้างจะอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเองช่วงนี้คุณมี เอ่อเป้าหมายใหม่หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่อยากจะทำก่อนในช่วงนี้ก็เลยยังไม่พร้อมที่อยากแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอีกทั้งก็มีทั้งคนเก่าๆวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณแบบคุณก็ยังรู้สึกว่ายังสลัดไม่ออกเหมือนกันทำให้คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครคุณยังเป็นเดอะฟูลค่ะอยากจะร่าเริงกับตัวเองยังอยู่กับตัวเองอย่างแบบรักอิสระอยู่ช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะอีกทั้งสถานการณ์สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ย มันมีเรื่องราวของตัว อืม จากหน้าไพ่มันเป็นสิบถ้วย เหมือนคุณค่อนข้างจะให้ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ซะส่วนใหญ่ก็เลยไม่ได้แบบอยากจะแบบมีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก มันเหมือนว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวมาเติมเต็มในจุดที่คุณขาดหายในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักที่อยากจะมีคนรัก คุณกลับไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว คุณคิดแค่ว่าตอนนี้คุณเติมเต็มให้คนในครอบครัวแค่นั้นก็พอใจแล้ว อืมเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นมองจากหน้าไพ่เนี่ย พอเราเห็นไพ่ The World เนี่ยเหมือนตัวคุณค่อนข้างจะแบบว่าอยากจะจริงจังกับชีวิตในช่วงนี้ คืออยากจะแบบเริ่มต้นใหม่กับเป้าหมายครั้งใหม่ของคุณนะคะ ก็ดูแล้วว่าสถานการณ์ความรักนั้นยังไปต่อได้ สถานการณ์ความรักนั้นยัง มีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงนี้ ก็เลยมองว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อืม อยู่ในจังหวะที่เรียกได้ว่า ในเดือนนี้ในในสิบห้าวันเนี้ยเหมือนตัวคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ตัวคุณก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเข้ามาเยอะแหละ แต่คุณก็ยังไม่คาดหวัง เหมือนคุณยังเจอคนที่ยังไม่ใช่อ่ะคุณอะในตอนเนี้ยชาวราศีธาตุลม เพราะสถานการณ์คุณยังรู้สึกเป็น The Hermit นะต้องการอยู่เงียบๆคนเดียวค่อนข้างจะอินดี้พอสมควร มีทั้งคนมามอบความรัก มีทั้งความรักเก่าๆกลับเข้ามา แต่คุณเป็นคนที่เดินหนีออกจากความรักทันที คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้ คุณยังรู้สึกว่าสถานการณ์ความรักที่แบบเข้ามานั้น คุณยังไม่พร้อมที่แบบเฮ้ย reaction ที่ยังไม่ใช่อ่ะค่ะ ยังไม่พร้อมที่แบบเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนที่โอเคสำหรับฉันแล้ว มันยังยังไม่เจอคนแบบเนี้ย มันยังไม่เจอทำให้คุณแบบมาก่อไฟให้คุณอยากจะมีแฟนอ่ะ อืมชาวธาตุลมในช่วงเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าจริงจังกับเรื่องของการทำงาน จริงจังกับการใช้ชีวิตในช่วงนี้ก็เลยไม่ได้คาดหวังในเรื่องของ ความรักเท่าไหร่ ค่อนข้างจะแบบไปยุ่งวุ่นวายกับการหาเงินมากกว่า ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะแบบมือมือขึ้นในเรื่องของการหาเงินก็เลยแบบไปทำในเรื่องของตรงจุดนั้นมากกว่าที่จะแบบเข้ามาในเรื่องของความรักในช่วงนี้ อืม ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยบทสรุปมันเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าบทสรุปในช่วงเนี้ยพอมันขึ้นไพ่พลังงานของตัว Page of Wands เนี่ย เรามองว่าเหตุการณ์ความรักของคุณแล้วแหละ มันมีเรื่องราวหลายๆอย่างเกิดขึ้น มันยังไม่พร้อมที่จะมีความรักใหม่ๆ มันเหมือนว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ไปเจอความรักที่มันแย่ๆมาด้วยแหละ มันเป็นไพ่พลังงานของแอบแซบแอบกินหรือความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ย มันไม่ได้แบบเป็นยิงยางแบบระยะยาว คุณก็เลยรู้สึกว่าสถานการณ์ความรักที่เข้ามาในช่วงเนี้ย มันก็เหมือนอีหลอบเดิมก็ทำให้คุณเบื่อ ก็เลยปล่อยแม่งมันไปในเรื่องของความรัก ก็เลยไปยุ่งวุ่นวายกับการหาเงินดีกว่า balance ความรู้สึกตัวเองในช่วงนี้อยากอยู่ตัวเองมากขึ้นนะคะ เลยไม่รีบร้อนในเรื่องของความรักเท่าไหร่อะไรเงี้ยสำหรับชาวราศีธาตุลมในช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นคนอินดี้ค่ะ ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักคนโสดเท่าไหร่ คนโสดก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อืม ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักของคุณนั้นเนี่ย เราต้องถามหน่อยว่า หน้าไพ่ของตัว พันตาออราเคิลอยากบอกอะไรกับเรา ไพ่พันตาออราเคิลการ์ดอยากพูดอะไรกับคุณในช่วงนี้ ไพ่พันตาออราเคิลขึ้นความขัดแย้ง ขึ้นไพ่พลังงานฝันร้าย ไพ่พลังงานคำมั่นสัญญา แล้วก็บวกพลังงานของไพ่หน้ากากเขาหมายถึงว่าช่วงนี้คือมันมีความขัดแย้งในเรื่องของอะไรหลายอย่าง คนโสดค่อนข้างจะเบื่อที่จะต้องแบบว่ามาเรียกร้องความสัมพันธ์อะไรในช่วงนี้แล้ว คือต้องการอยู่ในโหมดของการที่อยู่กับตัวเอง คือเหงาก็เหงาแหละ แต่ก็ไม่อยากเอาใครเข้ามาเจ็บแบบมาทำให้เจ็บในช่วงนี้ก็เลยเป็นการที่ตีกับความคิดตัวเอง ค่อนข้างจะเป็นฝันร้ายที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ค่อยจะแบบโอเคกับคุณเลย คุณก็เลยแบบว่าปล่อยมันไปดีกว่า แล้วก็พลังงานของตัวคำสัญญาเหมือนคุณยังรอคอยใครบางใครคนใดคนหนึ่งอยู่ หรือใครบางคนที่แอบชอบใครบางคนก็ต้องถึงเวลาที่ต้องสารภาพรักได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างคือมีคนเข้ามาหลายๆรูปแบบอะคือบางอย่างก็ต้องคัดกรองดีๆเหมือนกันนะ บางท่านรักแอบแซบแอบกินอย่างเนี้ยเป็นแบบคาสโนวาสายเสือทั้งหลายชาวธาตุลมเนี่ยต้องระวังอย่างนึงอาจจะโดนเหยื่อหลอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ อันนี้ถือว่าเตือนนะอืม ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว Romance Angel บอกอะไรคุณ ไพ่ Romance Angel Oracle Card พูดเลยคุณ อืม ไพ่บอกประมาณว่าเฟย์มันจะมีการจีบ มันจะมีการเข้ามาพูดคุยแหละ ทั้งคนเก่าในช่วงนี้มาขอโอกาส คนต้องแบบว่าคนที่เคยคุยอยู่กับเข้ามาพูดคุย วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอความรักที่โอเคสักที มันมีอะไรหลายอย่างที่เข้ามาแบบปะทะคุณในช่วงเนี้ย คุณก็ต้องเลือกดูเอาแล้วกันว่าจะพร้อมที่จะยังไงกับความรักดี มีคนใหม่ๆเข้ามาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ คนเก่าๆเข้ามาคุณก็ยังรู้สึกว่าอยากอยากไปต่อนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่เออต้องทบทวนหลายๆอย่างอยู่ มันทำให้คุณค่อนข้างจะคิดเยอะ โดยเฉพาะชาวราศีตุลกับชาวราศีเมถุน เป็นคนที่ค่อนข้างจะโลเลอยู่แล้ว ชาวราศีกุมนี่ไม่ค่อยจะอะไรเลย ลายนี้เป็นคนที่ชิลๆอยู่แล้วอ่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยผูกมัดกับใครอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วง ส่วนใหญ่จะเป็นห่วงกับชาวราศีเมถุนกับชาวราศีตุลที่มีปัญหาได้ง่ายอ่ะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ราศีอะไร สามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description นะจ๊ะ ชาวราศีเมษ Aries คนชาวราศีพิจิก Scorpio ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีเจมินีเนี่ย อืม พวกนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ ช่วงนี้ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุน ชาวราศีพิจิก ชาวราศีเมษนะคะ รายละเอียดต่างๆได้ คลิกดูที่ description ได้เลยนะ อ่ะ ไปกันต่อสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง พอมันขึ้นไพ่พลังงานสอง เอ่อ สี่ดาบ มากับไพ่ Tower มากับไพ่พลังงานของตัว อืม เจ็ดถ้วย และมีไพ่พลังงานของแปดไม้เท้า Strength The Sun สี่ไม้เท้า และก็ไพ่ ละตัวของเด็กถือไม้เท้า เราต้องบอกว่าเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยเหมือนคุณได้ไปจับโป๊แตกอะไรบางอย่างเข้ากับความสัมพันธ์หรือเปล่า พอมันเพิ่งขึ้นมาเป็นไพ่ของ The Tower มันเหมือนว่าฟ้าผ่าดังเปี้ยง ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเออมีอะไรหลายอย่างที่คุณได้ไปรับรู้ความจริงว่าเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวหรือเปล่า เพราะว่าเราพอเห็น The Sun ขึ้นมากับไพ่ที่มันเชื่อมโยงไปทางกับ The Tower แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบไอ้เจ็ดถ้วยสามใบเนี่ยมันเหมือนว่าคุณได้ไปรับรู้ความจริง มีข่าวสารอะไรบางอย่างมาบอกคุณว่าความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะแบบมีคู่ของเขาอยู่แล้วนะ หรือว่าคุณเริ่มเอ๊ะในความสัมพันธ์นี้เป็นไพ่พลังงานของสี่ ดาบมากับไพ่ของ Strength คุณค่อนข้างจะรู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างแอบแฝง แล้วทำให้คุณต้องค่อยๆเดินเกมแบบค่อยๆระมัดระวัง เรามองว่าบางท่านที่คุยกับใครบางคนที่เขายังลืมความรักเก่าไม่ได้ก็อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึง เพราะว่ามันมีเรื่องของคนรักเก่าๆของเขาวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้ขอดูหน่อยดีว่าแล้วเดือนนี้เหตุการณ์ความรักของคุณสองคนเนี่ยจะเป็นยังไง หรือ <coughs> สถานการณ์ความรักของคนสองคนเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหม พอมันขึ้นไพ่พลังงานของตัวแปดเหรียญเนี่ยมากับไพ่พลังงานของตัวหนึ่งดาบ เอ่อไพ่เก้าถ้วย แล้วก็ไพ่สามถ้วยเนี่ยไพ่หกเหรียญสิบดาบ เอ่อ ควีนถือ ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Empress เราต้องบอกว่าเหตุการณ์ความรักในช่วงนี้เราต้องบอกว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่คุณต้องระวังโดยเฉพาะชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะปากจัดและค่อนข้างที่จะแบบพูดจารุนแรงได้ง่ายช่วงนี้ราศีกุมก็ต้องระวัง และอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราเป็นห่วงในเรื่องของความสัมพันธ์พอมันขึ้นสามเหรียญเนี่ยเช็คดูโปรไฟล์ของคนคุยที่เข้ามาในช่วงนี้ดีๆว่ามันไม่ได้แบบเป็นเสือนะมันไม่ได้แบบอืมสับรางเก่งนะเพราะว่าต้องดูดีๆสิ่งที่เราอยากจะเตือนมันแบบเป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะไม่อยากให้คุณเป็นสิบดาบที่แบบปากทั้งเป็นรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยในช่วงสิบห้าวันเนี้ยจะเป็นช่วงที่คุณต้องค่อนข้างที่จะ control อารมณ์พอสมควรหรือค่อนข้างจะยุ่งกับเรื่องของงานจนแบบไม่ได้คุยไม่ได้คุยกับคนรักของคุณหรือคนคุยของคุณในช่วงนี้มันทำให้ความสัมพันธ์มีการแทรกกลางระหว่างคนใดคนหนึ่งเข้ามาได้ง่าย จากไพ่ The Moon เพราะว่าพอมันเป็นไพ่ The Moon มาปุ๊บเนี่ยเราจะบอกเลยว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีบางอย่างที่มันเป็นลึกลับลึกลับนะหรือคนสองคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ลึกลับก็ได้และอาจจะมีการแบบแตกกันก็ได้ใครที่มาในรูปแบบของการที่มีมากกว่าหนึ่งคนซ่อนซ่อนคนซ่อนใครบางคนไว้ในหน้าไพ่มากกว่าหนึ่งคนเนี่ยอาจจะต้องสับรางดีๆนะเราต้องพูดกับชาวธาตุลมเหมือนกันว่ากรณีนี้เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับคนที่มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นต้องสับรางดีๆในเหตุการณ์ความสัมพันธ์อาจจะโดนรถไฟชนกันได้ในเดือนนี้อืม อย่างที่เราบอกว่า The Sun ขึ้นมาในช่วงแรกไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเฮ้ย happy นะ The Sun มากับ Tower นี่มันเหมือนว่าความแตกเลยนะเธอ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายคาสโนวาใครที่แบบมีคนคุยเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องสับรางดีๆเด้อไม่ได้ว่าว่าไม่ได้แบบว่าเออเขาเรียกยังไงสนับสนุน แต่ว่าก็เตือนไว้หน่อยก็ดีนะคะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมามากับไพ่พลังงานของแปด ไม้เท้ามากับไพ่พลังงานของสองไอ้แปดดาบสองดาบ แล้วก็ไพ่ของ Death Death เนี่ยขึ้นมาในตำแหน่งที่สี่มากับไพ่ของตัว High Priestess เขาก็ถึงบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยใครที่มีมากกว่าหนึ่งคนอะไพ่ก็ยังเตือนว่าให้ต้องระวังนะจ๊ะ เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์รถไฟชนกันได้ เหตุการณ์อาจเขาอาจจะไปรับรู้ความจริง หรือคุณอาจจะไปรับรู้ความจริงในความสัมพันธ์ มันสามารถเกิดขึ้นได้ vice versa สลับกันได้หมด เพราะฉะนั้นคุณถ้าเป็นคนที่แบบว่ามีคนคุยเยอะก็ต้องพิจารณาดีๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าจะยังไงยังไงระวังรถไฟชนกัน หรือกรณีที่เป็นคุยแบบว่าไม่ใช่มีแบบฉันไม่ได้แบบมีใครหลายๆคนฉันคุยแค่คนคนนี้คนเดียวเช็คดูคนคนคุยของคุณดีๆว่าเหตุการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้มันมีปัญหาแล้วอาจจะแบบมีใครบางคนมาแทรกกลางได้ ยิ่งเป็นรักทางไกลยิ่งต้องระวัง อืมจากหน้าไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยต้องระวังแล้วก็มากับไพ่ The Star เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะปกติเขาไม่ใช่แบบนี้ทำไมเขามาทำอะไรแบบนี้กับฉัน Sixth Sense หรือลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นยำในช่วงนี้ชาวราศีคนธาตุลมนะคะอืม ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ของคุณเนี่ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ จากหน้าไพ่เนี่ยเขาบอกอะไรกับคุณบ้าง ไพ่พลังงานของตัว อสังหาริมทรัพย์ สูญเสีย และก็ไพ่พักผ่อน เหตุการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าคนสองคนไม่ได้มีเวลาให้ให้กันมากมายขนาดนั้น หรือว่าเป็นรักทางไกล หรือมันไม่ได้ไกลกันมากเนี่ย ชวนกันออกไปเที่ยวข้างนอก หรือว่าพบปะพบเจอกันบ้าง เพื่อจะได้กระชับความสัมพันธ์ไม่ให้มันเกิดระยะห่างหรือช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ การเอาใจใส่ให้กันมากๆในความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก่อนที่มันจะสายเกินไป ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณสองคนต้องคุยกันให้ชัดเจน บางอย่างมันอันยังแบบไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์มันยังมีเรื่องราวของคนคนนี้คุณต้องมีการตัดช้อยได้แล้วว่าคุณจะเลือกใครในความสัมพันธ์นี้ ในเดือนนี้คุณจะมีการเริ่มตัดช้อยในสิ่งที่คนที่ใช่ก็เก็บไว้คนที่ไม่ใช่คุณก็ได้ปล่อยเวลาปล่อยผ่านออกไปแล้วอ่ะ ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเรา Calling your soulmate ไพ่พลังงานความรักของ Expert Europe แล้วก็มีไพ่ของตัวการ Return เนี่ยเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการกลับเข้ามาของใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนรักเก่าๆของคุณหรือว่ากรณีที่เป็นคนคุยที่มีปัญหากันหายกันไปก็วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันในช่วงนี้ขอให้คุณเรียกร้องและปรารถนาเอ่อให้เขากลับเข้ามาเป็น calling your soulmate คือเรียกร้องปรารถนาดึงดูดเขากลับเข้ามาถึงเวลากลับเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องมีการแก้ไขอะไรหลายๆอย่างก็ต้องมีการปรับและแก้ไขกันไปนะคะเพราะฉะนั้นคนรักเก่าของคุณหรือคนคุยเก่าๆของคุณวนเวียนกลับเข้ามาได้ในช่วงนี้แล้วก็คนที่คุณกำลังคุยอยู่ในช่วงนี้ก็มักจะต้องดูดีๆในเรื่องของสิ่งที่เราเตือนไปเนาะอ่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ราศีเกิดอยู่ที่ description มีเว็บสำหรับการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่นะเอ่ออาจจะเป็นชาวราศีทอรัสราศีพฤษภ ลิบบ้าคนราศีตุล วอโกคนราศีกันนะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ราศีกันราศีตุลและราศี พฤษภนะคะรายละเอียดต่างๆสามารถคลิกดูได้ที่ description นะ อ่ะไปกันต่อ ขอดูคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปแล้วอ่ะมาดูคนมีคู่บ้างเหตุการณ์คนมีคู่เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์คนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนเป็นอย่างไรบ้าง พอมันขึ้นไพ่พลังงานของตัว Hermit เนี่ยมาในตำแหน่งของไพ่พลังงานเออ สิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่ของตัว King ถือเหรียญ Two of Cups ไพ่พลังงานของแปดถ้วยเหตุการณ์ความรักในช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่จริงจังกับชีวิตคุณมากก็แหละคนธาตุลมทั้งหลาย มันเหมือนว่าสถานการณ์ความรักของความสัมพันธ์เนี่ยกรณีที่มีปัญหาผิดใจกันกรณีที่ไม่ได้พูดคุยกันมันเหมือนมีการประชับประชดประชันกันอยู่พอสมควรชาวธาตุลมเหตุการณ์สถานการณ์เราต้องบอกว่าช่วงนี้มันมีการที่อ่อนไหวได้ง่ายในความรู้สึกบวกกระทั่งภาระงานที่เข้ามาหนักหน่วงทำให้คนสองคนไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นักเลยเป็นช่วงที่เกิดความขัดแย้งและเกิดความที่ห่างกันได้ง่ายในความสัมพันธ์กลายเป็นไพ่ Hermit และบวกกับไพ่พลังงานของตัว เจ็ดเหรียญที่มาในรูปแบบของการที่คุณค่อนข้างจะพยายามในความสัมพันธ์ที่อยู่ฝ่ายเดียวคุณรู้สึกแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาและตัวคุณค่อนข้างจะมีระยะห่างในความสัมพันธ์พอสมควรแล้วเหมือนเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของความรักบางอย่างเกิดขึ้นอาทิเช่นการที่ไม่เข้าใจกันในอดีตที่ผ่านมามันทำให้เป็นบ่อกเกิดมาถึงปัจจุบันช่วงอังคารปะทะเสาร์ทำให้ชาวราศีกุมชาวราศีมิถุนและชาวราศีตุลเกิดข้อสงสัยในความสัมพันธ์ว่าทำไมช่วงนี้ถึง เราสองคนมันเกิดระยะห่างมีความไม่เข้าใจกันบ่อยครั้งอารมณ์ร้อนได้ง่ายแปรปรวนได้ง่ายช่วงเนี้ยต้องระวัง ขอดูหน่อยว่าในเดือนนี้เหตุการณ์ความรักของคุณเนี่ยในครึ่งเดือนแรกเป็นอย่างไร เหตุการณ์ในครึ่งเดือนแรกสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร พอมันขึ้นไพ่พลังงานของตัวห้าเหรียญเนี่ย มากับไพ่ของหกถ้วย และไพ่ The Fool มากับไพ่ของตัว เก้าเหรียญอัศวินถือถ้วย The World โชกุนถือไม้แล้วก็ไพ่สิบถ้วยไพ่ครอบครัวเรามองว่าเหตุการณ์ความรักเนี้ยมันยังไปต่อได้ในเดือนนี้อาจจะได้มีการปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งกรณีที่โดนปล่อยทิ้งกรณีที่ความสัมพันธ์มันดู toxic หรือความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่นมันจะมีการเติมเต็มเรื่องราวของความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง The Fool คนสองคนจะได้มีการปรับความเข้าใจกันแต่ว่าการเริ่มต้นนี้อาจจะต้องเป็นฝ่ายเป็นตัวเราที่ต้องเข้าหาเขาเพราะว่าการเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือเริ่มที่ตัวเราอย่ารอคอยให้เขาเข้าหาเราสุดท้ายแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่เรารอคอยต้องใจเย็นๆในการเข้าหาคนคนนี้แต่มองดูแล้วว่าสถานการณ์ความรักนั้นยังไปต่อได้ในเรื่องของความรักระยะยาวนะจ๊ะ The World ใครบางคนที่เป็นฐานะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระยะยาวที่เป็นรักทางไกลมีโอกาสกลับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้คนสองคนไม่เข้าใจกันเมเชียนได้บอกแล้วว่าพลังงานดาวพุธนั้นนำทางให้คนสองคนได้กลับมาพูดคุยกันขอให้คุณสองคนคุยกันแบบเปิดใจดีกว่าแบบว่าประชดประชันกันเขาก็อยากจะพูดคุยกับคุณคุณก็อยากพูดคุยกับเขาแต่ต่างฝ่ายต่างแบบยังมีอีโก้อยู่สำหรับคนที่มีปัญหากันนะ กรณีที่ไม่มีปัญหากันกรณีที่ความสัมพันธ์ยังราบรื่นอยู่นั้นก็ต้องระวังระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนได้ง่ายเนื่องจากดาวอังคารปะทะดาวเสาร์นะคะในราศีมังกรนะตกในเรือนที่ไม่ดีของพวกคุณทั้งสิบสองในทั้งสิบสองราศีมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วแหละก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนระวังในเรื่องของการไม่เข้าใจผิดใจกันได้ง่ายจังหวะอีเวนต์เนี่ยมันไม่ได้เกิดเห็นมันไม่ได้เกิดสิ่งที่ดีกับชาวสิบสองราศีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังจนถึงวันที่แปดเมษายนนะคะ อืม โอเคขอดูหน่อยว่าบทสรุปจากหน้าไพ่เหตุการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรต่อ เขาต้องบอกว่าสถานการณ์ความรักเนี่ยมันขึ้นไพ่การควบคุมอารมณ์อย่างไพ่ Temperance นั่นแหละสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์การคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์มากเกินไปบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้คุณอาจจะคิดเองเออเองก็ได้ชาวราศีธาตุลมบางอย่างอาจจะต้องมีการพูดคุยเปิดเปิดใจคุยกับเพื่อนฝูงบ้างเพื่อให้คุณได้ระบายเพื่อให้คุณได้แบบเคลียร์ปัญหาช่วงนี้คุณคิดมากมีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณไม่ได้เป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของภาระเรื่องของหน้าที่ต่างๆเรื่องของการเงินที่มีปัญหาจุกจิกหลายๆอย่างทำให้คุณค่อนข้างจะแบบอยากได้ใครบางคนที่ support แล้วคู่ครองของคุณก็ไม่ได้ support คุณในจุดนี้หรือว่าคนรักของคุณก็มีปัญหาพอๆกันก็เลยไม่ support มันเลยทำให้คุณรู้สึก fail รู้สึกนอยได้ง่ายนะคะแต่ไพ่ The Lover ขึ้นมาในตำแหน่งเนี้ยมันบอกชัดเจนไปเป็นนัยๆแล้วแหละว่าสถานการณ์ความรักมันยังไปต่อได้แหละแต่ขอให้คุณใจเย็นๆการรอคอยที่ดีเป็นสิ่งที่ใจเย็นๆจังหวะที่คุณสองคนควรจะคุยกันก็คือช่วงจังหวะที่ดาวพุธยังเดินอยู่วันที่สองถึงวันที่สิบ สิบแปดเนี่ยเป็นจังหวะที่คุยกันได้ดีอยู่ก็จะรีบคุยกันซะมีปัญหาอะไรก็ต้องปรับจูนและแก้ไขกันดีกว่าเนาะ ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไร เหตุการณ์ความรักของคุณจากหน้าไพ่ของตัว พันตาออราเคิลเหตุการณ์ความรักเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ พอคันตาออราเคิลมันเหมือนว่าคำทางค่ะ ช่วงนี้มันเหมือนว่าเหมือนคนสองคนไม่เข้าใจกันเลยอ่ะ ช่วงนี้มีปัญหาอะไรก็เหมือนแบบว่าต่างฝ่ายต่างตีตัวออกห่างสองจิตสองใจ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ต้องเลือกหรือมันมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง เอ่อ การเกลี้ยกล่อมการแบบว่าไกล่เกลี่ยในความสัมพันธ์ต้องระวังในช่วงนี้คือมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องใจเย็นๆในการพูดคุยกันนะคะ หรือกรณีที่บางท่านที่แอบซ่อนใครบางคนอยู่ก็ต้องไกล่เกลี่ยแล้วก็ดูดีๆว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบสับรางไม่ทันก็ได้เหมือนกันนะ ฉันไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าฉันก็ต้องเตือนเหมือนกันนะคะ ฉันไม่อยากให้พวกคนมีปัญหากันเนาะ อืม อ่ะ ขอดูหน่อยว่าไพ่ของตัว Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นบอกประมาณว่า give your relationship a chance passion แล้วก็เรื่องของการเงินแล้วก็หน้าที่การงาน สถานการณ์เขาบอกว่าช่วงนี้คือหน้าที่การงานกับการเงินมันเป็นสิ่งสำคัญแล้วแหละ แต่คุณควรจะสนใจคนรอบๆข้างกันบ้างนะคะ คู่ครองของคุณสองคนอาจจะแบบมีปัญหากันได้ง่าย แต่ว่ามองดูแล้วว่า passion แรงดึงดูดที่ดีของคนสองคนจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง Give your relationship a chance คนสองคนจะได้มีการปรับความเข้าใจกัน คนสองคนจะได้เอ่อพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งชวนกันออกไปเที่ยวข้างนอก ชวนกันออกไปกินข้าวข้างนอก หรือว่าชวนกันไปทำกิจกรรมนอกบ้านบ้างเพื่อได้กระชับความสัมพันธ์ให้ดีมากขึ้นในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่าสามารถทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ หรือว่าความสัมพันธ์ได้เคลียร์กัน ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดอยู่ในราศีอะไรจ๊ะ อาเรียสราศีเมษ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีมีน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีเมษนะคะ รายละเอียดต่างๆสามารถดูได้ที่ description นะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า